กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามสู่10,000 Subscriber ไปกัน เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันเลยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมกับการยืนยัน feature player นะครับผม หรือว่า Club Selection นะครับ วันพฤหัสที่ 21 นี้แล้วก็วันจันทร์ที่ 25 นะครับจะมีตัวอะไรมากันบ้างหรือว่า Club Selection ไหนมากันบ้างครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผม ก็สำหรับวันพฤหัสนี้นะครับผมก็โคโนมินะครับใจดีแจกนักเตะ feature ฟรีถึง 3 ตัวนะครับผมแต่ต้องไปสุ่มเอานะครับใน Club Selection เซาโปโล FC นะครับผมและอีกแพ็คที่จะมาในวันเดียวกันนะครับผมก็คือแพ็ค Player of the Week นะครับผมก็มีมุลเลอร์เทียโก้นะครับแล้วก็ชออะไรพวกนี้นะครับจอห์นสโตนเนี่ย ก็มาให้เปิดกันแบบหนำใจกันเลยทีเดียวนะครับผมมีโอนาน่าด้วยนะครับผม เมสันเมาส์นะครับอะไรพวกนี้นะครับสำหรับแพ็คนี้ก็ มีพรีเมียร์ลีกมาถึง 4 คนด้วยกันนะครับผม ใครที่ชอบนะครับทีโก้อะไรพวกเนี้ยลุคชอจอห์นสโตนนะครับไปหาเปิดกันได้นะครับผมกับ feature Player of the Week นะครับผม ในวันจันทร์ที่ 21 ที่จะถึงนี้เองนะครับ เราไปต่อในวันจันทร์ที่ 25 นะครับผม Club Selection ที่จะมาก็เป็น Club Selection อาร์เซนอลนะครับผมก็มีโอบาเมยังลากาเซตเลโนเฮกเตอร์เบเลลินนะครับเปเป้ โฮลดิ้งนะครับกาเบรียลมากาเยสนะครับแล้วก็ซาก้านะครับผมสำหรับแพ็คนี้นะครับมีบอลดำมาถึง 7 ตัวด้วยกันนะครับผมแล้วก็บอลทองอีก 1 ตัวนะครับ ก็แฟนอาร์เซนอลไปเปิดกันได้เลยนะครับผมมากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับ Club Selection อาร์เซนอลนะครับ ก็ตอนนี้อาร์เซนอลก็ฟอร์มกำลังกลับมานะครับผมหลังจากที่ฟอร์มฝืดไปนิดหนึ่งนะครับแบบ ลูกกระสุนตันนะครับผมและตอนนี้เขาก็เริ่มเล่นกันแบบดุดันขึ้นมานะครับผมแฟนปืนก็ รู้สึกดีขึ้นมานิดนึงนะครับผมจากการ ฟอร์มฝืดไปนานกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับแฟนปืนนะครับสำหรับใครที่อยากดูรีวิวค่าพลังเลเวลตันของอาร์เซนอลนะครับผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวค่าพลังเวลตันของแต่ละ Club Selection มาไว้นะครับผม ก็ไปที่ Club Selection ต่อไปกันเลยนะครับผมก็คือ Club Selection แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ก็ตอนนี้โคนามินะครับเริ่มนำ Club Selection เดิมนะครับกลับมาหมุนเวียนอีกแล้วนะครับผมสำหรับ Club Selection แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับผม ก็ สำหรับใครที่เปิดอยู่นะก็อาจจะซ้ำนะครับทำใจนิดนึงนะครับผม Club Selection แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีใครมากันบ้างนะครับผมก็จะมีไม่มีบอลทองสักคนเลยนะ ก็จะมีเดเกอามาซิยาบูโน่เฟรนันเดสนะครับลินเดลอฟแม็กควายนะครับแรดฟอร์ดวานวิสก้าแม็กโทมิเนกีนูนะครับผม สำหรับแพ็คแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมคิดว่า ค่าพลังมันจะต่ำไปนิดนึงนะครับผม ผมคิดส่วนตัวนะ คือแบบแรดฟอร์ดซีซั่นที่แล้วเนี่ยคือค่าพลังแบบเวอร์มากนะ หรือว่าเขากลัวมันสูงกว่า Iconic Moment หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับผม ค่าพลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันดูต่ำๆไปนะครับผมสำหรับส่วนตัวผมนะครับ แต่ว่าเรามาดูที่ DKR นะครับผม ค่าพลังเขาเนี่ย โกงมากๆนะครับผม ค่าพลังประตูเนี่ย 99 ทุกอันเลยนะครับผมสำหรับประตู DKR นะครับ สำหรับแพ็คนี้นะครับ ใครที่อยากจะเปิดก็ไปหาเปิดกันได้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็วันจันทร์ที่ 25 ที่จะถึงนี้เองนะครับ ก็ไปเปิดกันเลยนะครับ ฟินๆกันทั้งนั้นนะครับ แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มากันบ่อยเหลือเกินนะครับ แต่ว่าค่าพลังก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยจะเปิดอย่างแน่นอนนะครับผม เพราะว่าผมเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ก็คือตอนนี้ก็ กำลังห้ำหั่นกันอยู่นะครับ กับ 4 ทีมนะครับผมที่กำลังจะแย่งที่ 1 กันอยู่นะครับก็เลสเตอร์ลิเวอร์พูล แมนซิตี้นะครับผมแล้วก็แมนยูนะครับ ก็ตอนนี้พรีเมียร์ลีกนะครับกำลังแบบเมามันกันเลยทีเดียวนะครับผมเป็นฤดูกาลที่แบบมีทีมแข่งขันแย่งเอาที่ 1 แบบเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็นะครับอีกแพ็คที่ผมเกือบลืมไปเลยนะครับผมก็คือแพ็คลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมก็มีเนย์มาร์นะครับผมรอบนี้ไม่ใช่เอ็มบัปเป้นะครับผมเป็นแพ็คที่ให้เราโหวตไปนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีเตาเล่เดปายนะครับ อะไรพวกนี้นะสำหรับใครที่ชอบลีกฝรั่งเศสนะครับ สามารถไปเปิดกันได้เลยนะครับผมเอาละครับผมก็แพ็คนี้นะ เปิดได้ไม่จำกัดนะครับผมคุณผู้ชมใครที่ชอบ เนย์มาร์นะครับ หรือว่า <laughs> ลีกฝรั่งเศสนะครับผมไปหาเปิดกันได้นะครับ แพ็คนี้ก็เปิดได้ไม่จำกัดกันเลยทีเดียวนะ สำหรับแพ็คที่ผมกล่าวมานี้นะครับผมถ้าโดนใจใครหลาย ๆ คนนะครับผมก็ไปเตรียมทอง ไว้กันเลยนะครับผมแบบแน่น ๆ นะครับผมเพราะว่ามาให้เปิดกันแบบสะใจแบบ หนำใจนะครับผมสะใจกันชาวที่ชอบเปิดแพ็คกันหลาย ๆ คนเลยนะครับผมแบบทองมันเหลือก็อยากจะเปิดหรือว่าโดนใจใครแพ็คไหนก็เตรียมทองไว้นะครับผมแล้วก็ไปเล่น matchday นะครับผมเพื่อรับทองฟรีไปเปิดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
All that's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it. Come and